คลิปนี้เสนอตอนเขื่อนอุบลรัตน์กักน้ำสูงสุดในปี 2568 ตอนที่ 3 เขื่อนอุบลรัตน์วันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เรื่องเดิมนะครับ สถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ลำดับที่1ฮะวันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2568 ไปหาดสวรรค์ตอนที่ 1 ครับเขื่อนเก็บกักน้ำไว้ 74.59% ครับก็ยังพอกางเต็นท์ได้ใจว่าจะไปกางเต็นท์แล้วก็นอนค้างคืนหลายวันนะตกปลาด้วยแต่ไปเจอพายุ <laughs> เจอพายุลมพายุฝนก็เลยสติแตกกลับมาครับอันดับที่ 2 วันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 ไปหาดสวรรค์ครั้งที่ 2อันนี้หายตกใจละจะไปกางเต็นท์ตกปลาหาปลาตอนนั้นเขื่อนเก็บกักน้ำไว้ 90.18% ครับท่วมครับท่วมบริเวณที่จะไปกางเต็นท์ครั้งที่ 1 นะครับดูแล้วมันไม่น่าไว้วางใจครับก็เลยกลับเกิดไปกางเต็นท์แล้วน้ำท่วมมามันจะยุ่งเพราะว่าอยู่คนเดียวครับหูก็ตึงครับหูตึงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนั่นน่ะ <laughs> เวลานอนน่ะตอนนี้ก็เลยหันมาศึกษาเรื่องระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เขาก็แจ้งทาง Facebook บ้างมี YouTube ก็ลงบ้างนะครับอันดับที่ 3 ครับวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 เก็บกักน้ำไว้ 95% ครับผมก็เลยไปวนรอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ครั้งที่ 1 นะครับก็ไปถ่ายรูปมั่งที่หินช้างสีแล้วก็ไปดูหมายตกปลาด้วยครับคลิปก่อนๆนะครับลำดับที่ 4 ครับวันพฤหัสบดีที่ 23 ตุลาคม 2568 เขื่อนเก็บกักน้ำไว้ 97.40% ครับผมก็เลยกลับไปหาดสวรรค์ครั้งที่ 3 ครับว่า 97% เนี่ยมันขนาดไหนเพราะว่าจะรอให้ถึง100เนี่ยมันก็ไม่ถึงแล้วล่ะเพราะว่าพายุหมดแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าหนาวแล้วนะครับ 23 ตุลาคมเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาแห่งประเทศไทยประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ววันที่ 5 ครับวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เขื่อนเก็บกักน้ำไว้ 97.40% ฮะวันนี้นี่ผมต้องไปนะเพราะว่าเขาปิดประตูระบายน้ำแล้วก็กรมประมงคัดเลือกพันธุ์ปลาเสร็จหลังจากนั้นก็ให้ประชาชนจับปลาครับผมไปถ่ายรูปครับอันนี้ก็มีคลิปให้ดูอยู่นะครับวันที่ 6 ลำดับที่ 6 วันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 เขื่อนเก็บกักน้ำไว้ 96.92% ครับผมก็ไปรอบนี้แหละครับรอบที่ไปเขื่อนอุบลรัตน์รอบที่ 2 ครับไปดูว่าปริมาณน้ำมันท่วมขึ้นมาถึงไหนนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในปีต่อไปครับ ตอนนี้ 10:24 นาทีครับ พอมาที่เขื่อนอุบลรัตน์อีกครั้งหนึ่ง มาดูระดับน้ำ มาแดดร้อนเปรี้ยงเลยครับ <laughs> ตอนเช้าอากาศเย็นอยู่ ใส่เสื้อคลุมเลยแหละขี่รถมา เดี๋ยวเดินไปดูน้ำ โอ้เนี่ย อันนี้อะไรของเขาไม่รู้กระชังหรือเปล่า ห้ามปาหินนะ จ๊ะ วังมัจฉา ข้างบนนี่ก็ลานจอดรถ ข้างล่างก็ลานจอดรถ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ใครตาดีก็ช่วยดูให้หน่อย <laughs> 183 182 183เท่าไหร่ก็ไม่รู้
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you
ก็ไปดูครับเมื่อวานนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2568 อ๋อปิดครับปิด จับปลา วันนี้ไม่มีใครมาจับปลาเลย <laughs> ผมก็มาดูด้วยเขาก็ได้ปลาบึกได้อะไรใหญ่อยู่
show. There are the things I want To know.
อุบลรัตนแดม โอ้ย อันนี้คือประตูระบายน้ำครับ เขาปิดแล้วก็เมื่อวานนี้ก็จับปลากันเต็มเลยครับเลย คนเป็นหมื่นมา เฮ้ย โอ้ เสียวสยอง กลัวความสูงแล้วครับพออายุมากขึ้นเป็นโรคกลัวความสูง เอามีปลาอยู่นะนี่ลอยตัวหนึ่งอ่ะ เห็นหลังอยู่ลอยอยู่นะโอ้ไม่หมดแฮะ รถจับไปไม่หมดครับมีอยู่ เป็นเงาลางๆอยู่ แต่น้ำตรงนั้นมันไหลอยู่นะครับนะแสดงว่า ผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ตรงนู้นครับ เป็นน้ำที่ ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วปล่อยออกไปครับ โอเค ตอนนี้ก็ ระดับน้ำก็สูงสุดครับประมาณ 97.40% ครับ ของวันที่ 24 นะครับ วันที่ 25 นี่ก็คงจะประมาณเดียวกันแหละครับ แล้วก็เขาปิดประตูระบายน้ำแล้วเหลือแต่ผลิตกระแสไฟฟ้า ที่น้ำไหลออกจากเขื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะอยู่ในระดับสูงอีก นานเป็นเดือนเลยมั้งเนี่ย <laughs> คงจะเก็บน้ำไว้ถึง ฤดูแล้งปีหน้ามั้งครับ โอเคครับผม ก็วันนี้ก็มาแวะดูระดับน้ำสูงสุด 97.40% ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ น้ำก็ระดับนี้ ประมาณ 182 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางแต่ก็ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงแต่ก็ปริ่มแล้วล่ะ ซึ่งเข้าใจว่า บรรดาอุทยานแห่งชาติ ภูเก้าภูพานคำก็ดีน้ำท่วม อุทยานแห่งชาติน้ำพองก็ดีน้ำท่วม ไม่ได้กางเต็นท์ครับปีนี้ หนาวนี้ไม่ได้กางเต็นท์เพราะระดับน้ำมันสูง <laughs> โอเคนะครับสำหรับเขื่อนอุบลรัตน์ ปีนี้ก็น่าจะตกแค่นี้นะครับไม่ได้มาอีกแล้วล่ะเพราะว่า น้ำคงจะไม่สูงไปกว่านี้ ผมรอระดับน้ำ 100% ดูว่า มันจะสูงเท่าไหร่แค่ไหน ก็ไม่ถึงนะครับ ครับสวัสดีครับแฟนคลับครับ